สวัสดีครับผม มื้อนี้มีผักกะเดาอ่อนๆนะนี่นะ มีฮอดใบมันพร้อมจั่งซี้ล่ะครับงาม มีแต่ดอกมันหลายมันบ่งามเนาะ สิลวกสดสดเลยบ่แม่ อันนี้ยังบ่ทันลวกเลยครับนี่ กินตำบักหุ่งน้อยบ่แม่
พูดแล้ว
มาเบิ่งครับลางค้างน้ำครับผม
ค่อยๆ
น่าสิมีน้ำปลาครับในนี้มีหยังแหน่แม่นี่
ก็เรียกพ่อหยังไป
น้ำปลา น้ำปลากับผงชูรสพ่อว่า
อ่า
เป็นนัว
เดือดแล้วพ่อเดือดแล้วมาลวกโชว์เบิ่งกันนะ มันจั่งสินัวครับ แล้วก็ลดความขมลงได้พร้อม เดาซื่อซื่อครับ น่าสินัวซื่อซื่อนั่นล่ะ
เน้นไปลำพอ
มื้อเช้าแม่ต้มไก่ครับผม ต้มไก่บ้าน
เกิน เกินบ่ได้เอาพอประมาณ
มันเดือดแล้วนี่ หม้อแต่สมัยใดนี่
ผงชูรสก็ใส่น้อย
แม่กำลังฝานบักหุ่งน้อย พ่อสิลวกผักกะเดาพู้นเดะ
ลงลงเทละมัดตัว
ใส่บ่ได้ดอกหม้อน้อย
ลงเดี๋ยวลงเทละหลายตัว
จุ่มประมาณ
จุ่มมันสุกนะบ่สุกมันขมเด้อบอกให้
นี่ ประมาณสุก บ่โดนเด้ สุกเร็วบ่ได้
ฤดูนี้มันหลายครับฤดูนี้ คันมันฤดูมันน้อยนี่ส่ำนี้แพงเลยเดะเขาเจ้าขายกันมันหายาก ตอนนี้ย่างไปนำไร่นาเต็มอยู่
ส่ำนี้เด้ ส่ำนี้ได้ซาวบาทแล้วพอแล้วส่ำนี้
ส่ำนี้
อืม
พอเขียวเขียวนี่ครับผม หอมน้ำปลาพร้อม
ลูกเลี้ยงบ่ได้ขายดอกลูกเลี้ยงเรียกขายต้องแบบนี้เขียวๆ
ต้องลวกเขียวเขียวแบบนี้เพราะว่าจั่งได้ขาย คันลวกมันเหลืองอุ่ยหุ่ยเขาบ่ซื้อบ่พ่อ
บ่ซื้อ
ท่าเดือดอีกก่อนบ่ทีนี้
อืม
ต้องน้ำเดือดเดือดครับผมจั่งสิเขียว
มันสุกทันใจ
ตำบักหุ่งน้อยครับบัดทีนี้ พริกสี่หน่วย เทียมเยอะเยอะแซ่บ ต้องเฮ็ดเป็นตอนจั่งซี้ครับกิน ใส่ปลาแดกนัวนัว สีผักพายครับนี่ แต่เนื้อเขาก็จะเป็นเนื้อแห้งครับผม เราก็จะมาตามลูกไสหลาปั้นนะนี่โอ้ยนอนเปิดพัดลมคนเดียวอยู่พี่เย็นเย็น อ้อ ไม่ไปเข้าบ้านเหรอ ไอ้ไม่มีขนอะไรไต่หน้านี่ฮะ อะไรไต่หน้าบ้านโอ้ยไม่ใช่อะไรเว้ย อืมไหน ขนมันขึ้นหรือรังครับ ขนมันขึ้นหรือรังเนี่ย ไปเข้าบ้าน เข้าบ้านเลยนะ ไม่สน พวกกินน้ำแบบน้ำเย็นๆเต็มถ้วยนะเนี่ย ต่อยท้องเลยนะทุบทุบทุบนะ ฤดูนี้บักหุ่งมันสิกรอบดีครับผม ฤดูหนาว ซี้นแห้งพวงแม่นี่สุดยอดแล้วครับผม ติดมันพร้อม ส่ำนี้กับตำบักหุ่งก็สุดยอดแล้ว ย่างไฟอ่อนอ่อน
ประกอบต้นนี่ฝาดเดะ คันส้มมันบ่แซ่บเดะ คันรสฝาดสิมีความนัว
บ่ส้มคักแซ่บ ออกนัวหวาน ตำบักหุ่งตอนกลางคืนแซ่บครับผมบอกเลย กับลวกผักกะเดา
แล้ว มันม่วนโพดปลาแดก
ใส่ปลาแดกแซ่บ
โพดปลาร้า
แล้วเบิ่งช่วงนี้ยายตึงมีสัตว์เลี้ยงอิหยังมาขังไว้ท่าเฮ็ดกินครับผม ไม่มีอะไรเลยครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวฝาด
บ่มีกบบ่มีเขียดเลยครับ ปลาก็บ่เหลือ ย่างไฟอ่อนอ่อนหอม
มันแซ่บแซ่บกว่าคนนะ มันตอนไปฟังมาแต่หน้าขึ้น ว่ามันบ่
อืมมาแล้วใส่หลาเพิ่น
พูดน่ะหุ่นหลานเนี่ย ลองแรงลองแรงอยู่
โอ้ย ไอ้หลองแหลง ขนมันตะมาแล้วนะ อืม โอ้ เฮ้ย มามอง ครับผม กระเดา ลวกใหม่ๆกับลวกเก่าๆ อืม เป็นตาแซ่บอีหลีลวกใหม่ๆ มีหอยต้ม ต้มส้มไก่ยายตึงตอนเช้าครับผม นี่ที่เด็ดเนื้อแดดเดียว ย่างใหม่ใหม่ร้อนร้อน มีไส้กรอกกุนเชียงแซ่บครับผม ของหวานยายตึงมื้อนี้มีน้ำอ้อย ครับ น้ำอ้อยเป็นคอเป็นป่องป่องเลย แม่ก็มีแกงปลาข่อครับ
มันคือหน่อไม้ส้ม
ร้อนๆเลย เฮ็ดไว้ก่อนหมู่ ขอใส่หน่อไม้ส้มใส่ ลูกโดดใส่ผัก ผัก อีตู่หอมหอม มันกินอะไรวะฮะ
ลูกหลานสนามบักลามาเนี่ย
หาอะไรวะ
มันพูดสนามบักลาอยู่อ่อนคอแหงเจ้าน่ะ
เดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สะอาดสะอาดนั่น
เฮ้ย นี่สน
บ่สะอาดบ่เอาเด้อเพิ่น
อืม หอยไปตัด เนื้ออ้วนขนาดอ้วนวะ
พอดีจ้ะ ว่าว่าครั้งอาทิตย์หนึง
มันมีที่นอนสองที่ตอนนี้ ครบในแบบเผาน้ำเผามากครับผม
เอากินกับข้าวตอนมันก็แล้ว
ใส่เผากันเลยบ่ อืมต้องขวดเนื้อลงไว้จังซี่
น้ำใส่ถ้วยใหญ่ๆบ่ใส่ขันก็ได้บ่มีขันใหญ่ก็ใส่ถ้วย
หอมแล้วพอน้ำมัน
แซ่บบ่น้ำตาลมาใส่จักช้อนหนึ่ง
บ่
แซ่บแซ่บ
มันแซ่บโพด
ธรรมดามันแหละธรรมชาติเขาเลย นะครับผม แกงปลาข่อใส่หน่อไม้ส้ม อืม เถาเขามากินใส่แล้วเสมอนี่เล็กหน่อยกินครับทุกคน
อืม เนี่ยมันแซ่บเว้ย
<laughs> แซ่บ ถ้านี่เป็นกลางครับผม ไปกลางข้าวพอเทีหนึ่งแล้วโห สุดยอดเลย พอมัน พริกโดดเอาอีตูมหอมที่เขากับหน่อไม้ส้มครับผม แซ่บมาก หน่อไม้ส้ม สมตะแกงใส่ก็ผักอีตูอย่างลองเพลงอยู่ครับผมสุดยอด อืมตำบักหุ่งแซ่บครับ
แซ่บพอขึ้นอยู่
อืม เรื่องแซ่บเข้ากัน เอาปิ้งไว้ใหม่
เหม็นผักกระเดาใส่
อืม
ปอดร่อง
ส่ำนั้นบ่
เกือบบูดเพิ่นก็เอาของมานอนเลยมักคักอ้าว
ครับผม
อืม
นั่งรถฟ้าครับสุกเกือบบูดตัว บ่ซั่นยุงกัดขา
อายุว่านอน
นอนก็ดียามหนาว บ่เย็นเท่า
ใส่นอนก็ดีอยู่ท่านพ่อว่ะ ยอดมาก
ลูกหลา ยุงกัดเลยลูก
ต้องไปบักหุ่งมาที่นี่ครับผม
มามามาเอาให้เราขึ้นครับ
บ่เอาใบบักขามอ่อนมาตำบางเทีไหม
น้องเอาไหม เสียบเลย
ฉีดยา มามาแล้วบ่เห็น
เอาไปขามอ่อนน้ำตาลของเสียงครับ หน่อยอ๋อ
เป็นแกงให้อยู่เด้อ
หมดกลางเลยนะ หุงก่อน อืมความตำหุ่ง อืมมาแกงเราไม่สมแซ่บเลย บริสุทธิ์โดนแล้ว ต้องมีผักอีตูนำเข้ากันครับผม พริก
อืม เอากระเดาผมดีเนาะ
นี่เป็นน้ำซุปจังซี่นี่มันเข้มข้นเลยทั้งเผ็ดทั้ง กลมกล่อม เปรี้ยวนัวลงตัว น้ำใสเขาเจ้าสิว่า น้ำใสตัวรุนแรง สุดยอดครับผม มาคือนี่ นี่หนูบอกกับแม่มาก แล้วก็เดาตำบักหุ่ง
แค่แค่บ่ดีซื้อเนาะ
แถวบุรีซื้อแม่ว่า
เดี๋ยวทั้งนานยำ
เจ้า
ถ้ากระดอกต้นไหนคือผมเนี่ย
อืม
นี่ผม
กระดอก
ผมแปรตายแล้ว
กระดอกน้อย
ต้นไหน
หลายต้น
ผมแปลตายแม่ว่า ผมดิ ลองหอยขัวดีกว่า ครับ ผมตอนนั้นแซ่บ
หอยขัวดอกมันมาจากไหน
มันสดอยู่เนาะ
จากเป็นสด
มาอาทิตย์หนึ่งก็ยัง มันก็ตาย
อ้วนเยอะ
ชิกินโซ่ ไปกินน้ำน้อย
บอก
กินเก็บเขาเนื้อลงเขา
นี่
เดี๋ยวเขาตำหุ่ง หลุดเลย จังขมครับคนที่ ผมอยู่ว่า รู้เรื่องครับผมบอกเลยว่ากระเดาต้นเฮ้ย
ผมรายการเลย
ผมขาขมแน่ ต้มหอย
กระเดาต้องมีขม
ขมโพด
กระเดาหวานบ่กิน บ่แซ่บ
พริกความ งานหนึ่งสองเพียเบิดเลย ส่วนปั่นข้างหลัง
เหมาะ เหมาะสำหรับคนเป็นโรคเบาหวาน ผมรายการ
อ้าวหอยยังไม่หยาบแม่
หอยมันสั่ง
หอยเถา
มันก็หอย
เอาขังไว้หลายมือครับ
น้องสาเนาะ
อืม หนังมันเหนียวเนื้อมันเหนียวผมยำมันขาดเลย
ของแท้
หอยยังไม่หยาบครับหยาบเนี่ย ใครควักที่นอนผมมันควักยังไงมันก็ขาดวะ อืม ก็ที่นอนเล่นคนเดียว
เอา จังบ่นอนนะบ่
โอ้ ไอ้ไม่มีฟัน ไม่แมว เมียมาแล้วหลังบ้านบุญ
ฟังคนสวย
เอาสน เอามันแข็งสุดบอกหันขวดลงไป ให้มันอ่อนให้มันมันแข็งหายอีก อืม ว่านอนเดี่ยวที่นี่ นี่คมข้าวเสียบผักกระเดาอยู่ ทีเด็ดครับผม เป็นซีนดีกว่า
มื้ออื่นสิลาบเป็ดกินเอาไว้เด้อ ผมเป็ดตายอยู่ นั่งเป็ดสองขา ปัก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 ลาบ ลาบผู้นก
อืม
ฟักฟังมันปวด
อืม ได้ถึงกับเบิร์ดได้ครับผมสองงาน ครับ
ตำบักหุ่งมันเข้ากัน
อืม
กระเดา
กินแล้วส้มขมมันคือ
เป็นยาว ไหลแมลงเขาจะว่า เขาจะผสมน้ำมันนี่ไหลแมลงแล้ว ได้อาทิตย์หนึ่ง ฉีดใหม่อีก ผักเข้าก็สิบ่มีสารพิษ แต่ต้องจูฉีด
เอาในจังซั่นเนาะลาบผักกะเดา
แม่น แต่แม่งบ่กินคนบ่กินเลยครับผม ป่วยพากินก่อนหมู่ครับ
โอ้กับผู้เฒ่าละ
เพราะ
เกิดก่อน
เกิดมาพอเลย
ก็นึกอยู่ว่ากินได้จังวิธีใด หากินของขมกินวัตถุแนวมนุษย์ของหวานก็กินขมก็กิน คิ้วกินเป็นแมงดาพวกแมงคิ้ว
เจ้าสิลองซะก่อน
หอมก็กิน
บ่กินก็อดตายเด้อ อืมเนื้อปลาข่อ
เป็นพักฤดูกาล
กระโดดเข้าคอ
เป็นดอกมันที่เป็นฤดูนี้ เป็นเป็นหัวปีเป็นหลัก มันเป็นหัวปีลงเกี่ยวเขามันเป็น
ลองต้มไก่ก่อน ไก่ตัวปิ้งขึ้นนะครับ มันต้ม จับต้องต้มไหมๆร้อนๆ จำเจียวตำ สุดยอดเลยเนี่ย จนน้ำต้มไก่ สมคุย จางเลยกับแพ้ จางแล้วไม่สมครับผม
ลองนวลนี่ก็ ลวกไหมเป็นเด็ก มันขึ้นขมกว่าซุ่มนี้ ซุ่มนี้บ่ขมพอเด้ ผักกะเดาดอกนึกๆมาแต่พวก เขาปลูกเราพูน บ่แซ่บแต่ผักกะเดาเขาปลูกเราพูนคนละพันธุ์ ดอกนึกๆไปหน้าหนาว ขม พวกผมปลาใหม่เขาเอาพันธุ์มาปลูก
ไอ้พันธุ์เลย
พันธุ์เขาปลูกน้ำปลาสวนสาธารณะ
อยากพูดอย่างมันเลย สิมีดอกสีขาวพร้อม
อุ้ย
มันขมอยู่แต่มันมันมันก็เลยบ่ขมคัก ดิมเบิ่งบ่เชื่อ จั่งใด ขมบ่ดีบ่
อันนี้ขมจนขิว
เออ อันที่แรกมันขมโพด
หอมเนื้อของใหม่ ขมจนคิ้ว ของใหม่มันจะหอมกว่ากัน มาแบ่งกันอันนี้ไว้จะกินกินข้าวกัน มามา
แซ่บ
แกงปลา แต่ขนาดเราก็ส่งไก่ ไก่ที่พี่กับหอยหลายนะ ฟ้องให้กินไก่บ้าน อะไร
ตำตำบักหุ่งกับลวกผักเดี๋ยวพอแล้ว สุดยอด
ตำบักหุ่งบ้าน ตำบักหุ่งกับเครื่องปรุงน้อยๆตำบักหุ่งร้านค้าตำปลาตำหยังมีแต่เครื่องปรุง
สมัยเก่าบ่มักสมัยใหม่กัน
อืม
เด็กน้อยสมัยใหม่ก็บ่มักสมัยเก่าครับผม
กินกับผักกะเดาก็ได้ทำไม
เว้ยบ่กินเลย
เป็นยำ
แต่ผักเล็กน้อยมันเคี่ยวออกอยู่
ยำ กินกับผักกะเดาก็ต้อง
ต้องซื้อทานหนังก็เป็น
ตำบักหุ่งล้วนๆ
จำพวกแสบขี้ดื้อนี่เว้ยกินผักมันสิเป็น ถ้ามันขายบ่ทันบ่ครับ
อันละ เสียงมันครับยืน ครับแถมเนี่ยความได้มั้ง
อยู่เฮ็ดหยัง ฮะ
ฮะ
อยู่เฮ็ดหยังยาย
อีหลา ได้อยู่เที่ยงมื้อ
เขาวันเช้าไปแล้ว
มื้อนี้ อืมวันแบบว่าเจ้าหลายแม่อีน้องเสียบขายแล้วบ่ เดี๋ยวไปขายยัง แม่จะไปมื้ออื่น
ไปขายอำเภอทางบ่มีไปไกลกว่าหั้นก็ได้ตั่วแถวนายูง
มันเป็นตลาดนัดไงเหมือนกัน
โซน มันไงเขาเบิดทางพู้น ช่วงโซ่พิสัยไปพู้น ไปไกลไกล
อยู่บ้าน
คันบ่มีก็ได้ขายดีเบิดล่ะ
ทางคุณบ่มี
อืม หม้องบ่มี ถ้ามันโพนเขาแล่นลงศรีสะเกษทางพู้นอำเภอพนมไพร โซ่พิสัย เกษตรพิสัยแหมของ สารคามร้อยเอ็ดบ่ เขาไปเด้มันโพนก็ได้เขาแล่นลงอีสานใต้ ไปบักทัน เออให้กรอบเลย ขายดีกว่าเขาไป
เป็นตะวันตะวัน
บ่มีหยังก็ได้ขาย
เป็นตะวันเนี่ยรถอยู่เมือง
ซุมเขา ซุมเขาแล่นมารับนั่นถามเขาเบิ่งแล้วเขาอยู่พู้น แถวระยองชนเขาแล่นมาขาย
บ้านสมเขาก็สั่ง นี่นะ ไปจะถุงกับพ่อซื้อนี่ แม่สั่งบอกไปรุ่นทั้งคน
ไปไกลไปหม้องบ่มีน่ะก็ได้ขายดี
หนังโง่
เสียงแมว
กัดกันมันดู
แมวก็วิ่งตัวเลย
ตำบักหุ่งน้อยโพดเว้ย
มาเข้ามาลูกมา นุ่งเสียมา
เฮ็ดปลาแดกนองจักให้แหน่
หึ
ปลาแดกนองจักให้แหน่ เออเปลี่ยนรส ปลาแดกเมียตุ้ม เขาเอิ้นปลาแดกแก่ปลาแดกนงอะ
ให้เปิดแดงหน้าก็จังบ่เฮ็ด
แซ่บกว่าตำบักหุ่ง ปลาแดกปลาขาวหวานฝาดซุมื้อนี้ แบบเนียนดุยๆ
มันอยู่ตลาดเหม็นตึง
ขายตำบักหุ่งเนี่ยโอ้ยแซ่บ
แซ่บเลยครับปลาแดกเนื้อเปื่อยเร็ว
เอิ้นปลาแดกโหน่ง
สิตำบักหุ่งแซ่บแต่เนื้อมันสิเละ
อ่ายอดนิยมทางนั้นนะใส่ตำบักหุ่ง
มาลูกก็มา
ปลาแดกซุมนี้เป็นปลาแดกปิ้งปลาแดกกิน ที่กินคือจั่งส้มปลาเลย ตำบักหุ่งบ่สู้เขา เอิ้นปลาแดกโหน่งซุมนี้ เขาสิเฮ็ดมันเน่าซะก่อน ยังปรุงเอา เขาสิใส่เกลือน้อยน้อย ก็ไปเดือนหนึ่งสองเดือนนี่ส่งกลิ่นเหม็นแล้วว่าเอาออกมาปรุงบัด
กินเร็วแล้ว
เปิดออกได้ได้กินสามหลังคาเรือน แมงวันอยากมาแต่ไสบินตึงอยู่ ตามข้อยเอิ้นข้อยสิเอิ้นปลาแดกในตุ้ม แดกปลาเน่าไปใส่ตุ้มกบเขาดี
ข่าวมาลองเลยครับ
ปิ้งเนี่ยให้ลูกไปจังก่อน
ดมอะไรมา
เร็ว ปิ้งเนี่ยจักตอนนั้น
สวยตัว
บ่แม่นปิ้งเนี่ย ให้บักลาน่ะ
สวยมากกว่านี้
อืมให้มันโดดทั้งกินกินกินแล้วเจ้า
หอม
ไปละ ไปละหำละ กับที่ลอย กับที่ลอยวะเนี่ย
มันขาดไปเลยว่าสิกิน
คักคักคัก น้ำหอม
อืม มันขึ้นสวยซะละ มันกินหัวหามัน
ขึ้นรถ ต้องบริกินน้ำ
ใจเย็นๆผมจะแซ่บ
ขึ้นสวยเป็นว่าเก่าโอ้ย
ดูมีนวลคันมีนวลหวานกันเนี่ย
ที่ที่แซ่บจักมืออะไรมันก็เสียหรอวะ
ยังบ่
มันเสีย มันจู่อยู่
ต้องเสียอยู่ มัน ถั่วเหลือง
เบิดละ ผักกระดอกก็ต้มมาตำบักหุ่งเบิด
อืมครับ
ไว้ยกใหม่
บ้านเขาขนมยังไง คือบ้านบ้านอีสานเขาไหม
เต้าส่วน
คือกันนะ
ต้มในถั่วเหลืองใส่แป้ง
อืม
ภาษาเขาเอิ้นเต้าส่วน
คือกันครับ
ภาษาบ้านๆก็ <coughs> ต้มในถั่วเหลืองก่อน
เสียได้เจ้า อะไรลูกลงมาอะไรมันตัวน้อย ขายบักท่านก็ได้พันหนึ่งเหลือก็ได้พันหนึ่ง
ดึงดึงดึง
ให้ไปอยู่ซื่อ
ไปเห่าอะไรมา ปั้ม เขาไปไปเห่าเขามา อืม ข้าไปมากิน ไม่ไม่เอา โอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ